ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุนช่องของเราครับ คุณเกียรติศักดิ์พิสายสวัสดิ์นะครับ คุณดูรักแร้โอเค คุณชินจัง คุณโจนครินทร์คุณเชอรี่ดับเบิลยู คุณก้ารบพิชิตพาน คุณโนนีนีตคุณอินเดดฟา คุณโซนซ่า และก็คุณไทยไวเตอร์ครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงงานเปิดตัว World Premiere Black Panther Wakanda Forever ซึ่งในบ้านเราเนี่ยเราจะได้ชมหนังเรื่องนี้ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็มีการจองตั๋วล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อย งานเปิดตัว World Premiere ก็จัดที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา ที่ฮอลลีวูดเบอร์วาร์ดครับ ก็คับคั่งไปด้วยนักแสดงของหนังเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรติเทียไรท์ครับ ที่เธอรับบทเป็น Shuri มาในชุดสีดำนะครับ ที่มีลวดลายเนี่ยคล้ายกับชุดของโบสแมนที่งานออสการ์ในปี 2018 นะครับ รวมถึงผู้กำกับอย่างไรอันคูเกอร์เนี่ยมาในชุดสีขาว สังเกตที่สร้อยของเขาครับ เป็นจี้รูปของ Chadwick Boseman นักแสดงอย่างโดมินิกทรอนก็มาด้วยครับ เธอรับบทเป็น Iron Heart นอกจากนี้เนี่ยไมเคิลบีจอร์แดนจากหนังภาคที่แล้วนะครับ ที่เขารับบทเป็นคิวมองเกอร์เนี่ยก็มาที่งานนี้ด้วย มิไซล่าโคกับบท Aneka นะครับ ตัวละครที่เพิ่มเติมขึ้นมาหนึ่งในตัวละครสำคัญของทหารหญิง Dora Milaje เนี่ยต้องมาลุ้นกันนะครับว่าในเรื่องราวเนี่ยเธอจะสร้างความน่าสนใจให้กับเราได้มากน้อยแค่ไหนครับ นักแสดงอย่างแดเนียลคาลูยานะครับที่เขาเคยรับบทเป็นวาคาบีก็มาในงานนี้ด้วยครับ คนที่เขาชอบมากๆ แล้วก็เท่มากๆก็คือวินสตันดุกที่รับบทเป็น M'Baku เนี่ยชุดของเขาเนี่ยสีดำแจ็คเก็ตด้านนอกแล้วก็ใส่แว่นนี่นะโอ้โหเท่มากๆจริงๆ ส่วนเธอคนนี้ครับไม่มาไม่ได้ดันไนกูรีรักกับบทบาทโอโคเย่และนักแสดงอย่างลูบิต้าชองในบทบาทของนาเคีย รวมถึง Angela Bassett ครับเรียกได้ว่าเธอยังสวยเหมือนเดิมนะครับ กับบทบาทของราชินี Ramonda และตัวละครตัวใหม่ที่ขาดไม่ได้อย่างเตโนชเฮอร์ตาเนี่ยที่เขารู้สึกตื่นเต้นมากๆที่มารับบทเป็น Namor ตัวละครตัวใหม่ที่ปรากฏขึ้นครั้งแรกในหนังเรื่องนี้ ซึ่งหลายคนก็คงรู้จัก Namor ใน comic เป็นอย่างดีแล้วครับ รวมถึงนักแสดงคนอื่นๆของจักรวาล MCU ครับ ไม่ว่าจะเป็นแคทเธอรีนนิวตันที่เธอก็จะมารับบทเป็นแคสซี่แลงลูกสาวของสกอตแลงในหนังเรื่อง Ant-Man and the Wasp Quantumania นะครับโซซิลโกเมสครับ นักแสดงที่รับบทเป็นอเมริกาชาเวตในหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ซือมูหลิวครับ ตัวละครชางชีของ MCU รวมถึงน้องอิมานเวลานี่นะครับ ตัวละครมิสมาเวลหรือกัมมาลาข่านนั่นเองครับ รวมถึงคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้อย่างเควินไฟกี้ครับ หัวเรือใหญ่ของจักรวาล Marvel Cinematic Universe นะครับ ซึ่งเขาก็ได้มาให้สัมภาษณ์ของอนาคตของ MCU ในเฟสที่ 4 ที่จะส่งตรงไปยังเฟสที่ 5 นะครับ เขาก็ได้พูดทั่วไปครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการตัดสินใจที่นำตัวละคร Namor เข้ามานะครับ การเปลี่ยนลักษณะทางวัฒนธรรมของ Namor จาก comic ที่เป็นชาว Atlantis ให้เป็นชาว Talocan เนี่ยก็มีที่มาที่ไป และเควินไฟกี้เองก็ได้พูดอย่างชัดเจนนะครับว่าเฟสที่ 4 เนี่ยเป็นการ introduction ตัวละคร และตัวละครในเฟสที่ 4 คือรากฐานสำคัญมากๆสำหรับเฟสต่อๆไป ดังนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกครับว่าเฟสที่ 4 เนี่ยความปะติดปะต่อเรื่องราวมันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ของจริงเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าความสนุกแบบเต็มๆเนี่ยอัครคิดว่าเฟสที่ 5 มันต้องบูมมากๆ และตบท้ายด้วยการสรุปเรื่องราวของ saga นี้ได้อย่างอลังการต่อไปในเฟสที่ 6 ครับอัครก็หวังว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเป็นไปในแนวทางนั้นครับ รวมถึงนักร้องอย่าง Rihanna ที่เธอนั้นเนี่ยได้มาร้องเพลงประกอบให้กับหนังเรื่องนี้ ถือได้ว่าเป็นการเปิดทางของการกลับมาครั้งนี้ของเธอกับอัลบั้มใหม่ของเธอในอนาคตด้วยสำหรับ Rihanna นะครับผลงานล่าสุดของเธอตั้งแต่ปี 2016 กับอัลบั้มที่ชื่อว่า Anti ห่างหายไปนานครับจนถึงปี 2022 ถือว่าเป็นการเปิดตัวการกลับมาของเธออีกครั้งหนึ่ง กับเพลงประกอบของภาพยนตร์ Black Panther Wakanda Forever ในเพลงที่มีชื่อว่า Lift Me Up ครับจากนักร้องไปเป็นแม่ค้าจากแม่ค้ากลับมาเป็นนักร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับการกลับมาครั้งนี้ของเธอเนี่ยสมกับที่แฟนๆรอคอยเป็นระยะเวลา 6 ปีด้วยกันครับเพลงนี้ตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วนะครับยังไงเนี่ยไปฟังเธอกันได้ที่channel ของ Rihanna ใน YouTube ก็มีครับ
Lift me up. Hold.
เพลงนี้นะครับทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อไว้อาลัยให้แก่ตำนานของตัวละคร T'Challa ใน Black Panther ครับที่แสดงโดย Chadwick Boseman ถือได้ว่า Rihanna เนี่ยถ่ายทอดอารมณ์ของเธอออกมาในเพลงนี้ได้อย่างลึกซึ้งทีเดียวครับนอกจากนี้ครับที่งานเปิดตัวเนี่ยเราจะได้เห็นตัวแทนชาวไทยอย่างคุณก๊อฟพิชยะนะครับได้ไปร่วมในงาน World Premiere นี้ด้วยซึ่งเราก็จะเห็นเขาเนี่ยถ่ายรูปคู่กับนักแสดงของ Marvel เต็มไปหมดเลยนะครับสามารถไปติดตามได้ที่เพจของคุณก๊อฟพิชยะครับประเด็นสำคัญจากงานนี้เนี่ยก็ทำให้เราได้ทราบว่าหนังเรื่องนี้มีความยาว2ชั่วโมง41นาทีครับแล้วก็มีฉากเครดิต1ตัวถือว่าเป็นธรรมเนียมของหนัง Marvel ทุกเรื่องจบเรื่องแล้วจะมีเครดิตเชื่อมต่อเรื่องราวต่างๆเข้าหากันนั่นเองนะครับคลิปนี้เนี่ยอัครจะไม่พูดนะครับว่า Black Panther เป็นใครเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายหรือมี1คน2คนประเด็นนี้อยากให้ทุกคนไปลุ้นกันในหนังเองครับว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรแต่อยากจะมาพูดถึงความรู้สึกของสื่อมวลชนและก็นักวิจารณ์ต่างๆที่ได้เข้าไปชมหนังเรื่องนี้รอบสื่อ ภาพรวมของเสียงวิจารณ์เนี่ยทุกคนพูดไปในทิศทางเดียวกันว่าหนังเรื่องนี้ไม่มีข้อติหรือมีข้อติที่น้อยมากรวมถึงยังเป็นหนังที่มีความยอดเยี่ยมที่สุดในปีนี้ของ MCU ของจริงด้วยครับและที่สำคัญเนี่ยเราดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ทำให้เรานึกถึงแชดวิกนะครับตัวละครที่นำพาเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้เกิดขึ้นใน Black Panther Wakanda Forever ครับเรามาพูดถึงเสียงวิจารณ์แรกอย่างคนแรกเนี่ยอีริก วอสเขาคนนี้นะครับคือเจ้าของช่อง YouTube New Rockstar นะครับเขาก็ได้ให้ความเห็นหลังจากดูจบว่าหนังเรื่องนี้บ่งบอกถึงความชัดเจนของตัวละคร T'Challa ว่ามีความสำคัญแค่ไหนกับจักรวาล MCU ครับและเมื่อเรื่องราวไม่มีเขาอยู่ใน MCU แล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดเรื่องราวที่มีความสำคัญต่อหนังเรื่องนี้นะครับ ดูแล้วรู้สึกตื่นเต้นทุกตอน และเขาก็แทบจะรอไม่ไหวที่จะดูอีกรอบหนึ่งครับ มาที่คนต่อมาครับ อย่างไบรอันเดวิดเขาคือหนึ่งในคอลัมนิสต์ของเว็บไซต์ The Hollywood Reporter ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ทรงพลัง มีความดุดัน ดูแล้วรู้สึกหนักหน่วงมากครับ คงจะตึงๆนิดนึงแหละผมว่า แล้วโทนของเรื่องราวเนี่ยก็แทบจะไม่เหมือนกับสิ่งที่มาเวลเคยนำเสนอมาครับ มีความประณีตทุกรายละเอียด รวมถึงการแสดงของนักแสดงด้วยครับ คนต่อมานะครับคือสตีเวนไวทรัปเขาคือหัวหน้าบรรณาธิการของเว็บไซต์ Collider ครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในเว็บไซต์ที่ดังมากด้วยครับ ซึ่งเขาก็ได้ให้ความเห็นหลังจากที่เขาดูจบว่าเขามีความประทับใจหนังเรื่องนี้ เนื่องจากว่าการสร้างหนังภาคต่อเรื่องนี้น่าจะเป็นสถานการณ์ที่ยากครับ เพราะว่านักแสดงหลักเสียชีวิต การปูเรื่องราวให้เกิดขึ้นตามที่เราเห็นเนี่ยย่อมเป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริงๆครับทำให้เขาเนี่ยต้องยกนิ้วให้ แล้วก็เคารพต่อผู้กำกับรวมถึงหนังเรื่องนี้ยังนำพาเรื่องราวของ MCU ให้เดินหน้าต่อไปได้อีกไกลเลยครับต่อมาครับคือฟิโก้ คังกิอาโนครับเขาคือนักข่าวให้กับสื่ออเมริกาสื่อหนึ่ง แน่นอนครับความรู้สึกของเขาก็คือมันมีความยอดเยี่ยม fantastic มาก แล้วก็ยกย่องผู้กำกับเรื่องนี้นะครับอย่างไรอันคูเกอร์เนี่ยได้มอบหนังเรื่องนี้ที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณ มีทั้งฉากที่สะเทือนอารมณ์ แล้วก็ฉากผจญภัยที่แบบยอดเยี่ยมจริงๆครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการ tribute ให้กับ Chadwick Boseman และเขาก็ยังพูดชมนักแสดงคนอื่นๆด้วยนะครับอย่างเลทิเทียและก็เตโนชทั้งสองคนเนี่ยแสดงได้เจ๋งมากๆ รวมถึงยังบอกว่าหนังเรื่องนี้มี mid-credit 1ตัวที่มีผลต่อเรื่องราวของ MCU ครับ คนต่อมาครับแดนนี่ เฟอร์นันเดส เธอเป็นทั้งนักเขียนนักแสดงโปรดิวเซอร์นะครับ เธอก็บอกว่าหนังมีความหลากหลายอารมณ์มาก ทั้งน่าขนลุก และก็มีความตื่นเต้นร้อนแรงในหลายๆฉาก มันทำให้ใจเราแตกสลายได้ แล้วก็มีความสวยงามในเวลาเดียวกันครับ ฉากแอคชั่นเนี่ยเร้าใจ ถือว่าเป็นการใส่ใจรายละเอียดของหนังอย่างมาก แล้วก็แสดงถึงวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับชาวแอฟริกันได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ ต่อมาครับเจอร์แมนลูซิเออร์นะครับเขาก็คือนักข่าวสายบันเทิงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยคือมหากาพย์หนังภาคต่อของมาเวลเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่และความทะเยอทะยานอย่างมากครับ มีการหักมุม มีจุดพลิกผันของเรื่องราวตลอดเวลา แม้ว่าหนังจะมีความยาวระดับหนึ่ง แต่ก็ทั้งสนุก ทั้งสวยงาม ทั้งตื่นเต้น เขาทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าฉากเครดิตเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในฉากเครดิตที่ยอดเยี่ยมมากๆในประวัติศาสตร์ของหนังมาเวลเลยก็ว่าได้นะครับ โอ้โห พูดมาซะยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยทำเอาอัครตื่นเต้นมากๆเลยครับ เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้คือหนังปิดท้ายของเฟสที่ 4 อย่างเต็มรูปแบบนะครับ แต่ก็ยังไม่ท้ายที่สุด เพราะว่ายังมี Special Presentation ครับ นั่นก็คือหนังสั้นอย่าง Guardians of the Galaxy The Holiday Special ที่จะสตรีมมิ่งให้เราได้ชมกันในวันที่ 25 พฤศจิกายนตอนช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ สรุปก็คือเรื่องราวของ Black Panther Wakanda Forever เนี่ยจะฉายในบ้านเราก่อนอเมริกานั่นก็คือในวันที่ 9 พฤศจิกายนครับ ส่วนในอเมริกาเนี่ยฉายในวันที่ 11 พฤศจิกายน หนังเรื่องนี้มีความยาว 2 ชั่วโมง 41 นาที และมีฉากเครดิต 1 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นแฟนๆ MCU รวมถึงคนอื่นๆ ที่อยากจะไปชมหนังเรื่องนี้พลาดไม่ได้ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เสียงวิจารณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น ไม่สำคัญกับการที่เราเข้าไปชมหนังเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับ ร่วมไปพิสูจน์หนังปิดเฟสที่ 4 อย่าง Black Panther Wakanda Forever ได้ ในวันที่ 9 พฤศจิกายน ทุกโรงภาพยนตร์ในบ้านเราครับ ยังไงแล้วเนี่ยใครมีประเด็นอะไรเพิ่มเติม ที่เกี่ยวข้องกับ Black Panther Wakanda Forever ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าคณะพูดอะไรผิดไป หรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ